หยาดทิพย์แจงปมสามีถูกโยงปมนอมินี CEO Forex-3D ปมคอนโดหรู สองร้อยสี่สิบห้า ล้าน ประเด็นร้อนคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D หลังจากที่ดาราสาวชื่อดังพิงกี้สาวิกาชัยเดชและแม่ถูกศาลอาญาณถนนรัชดาภิเษกไม่ให้ประกันตัวในคดีและถูกส่งตัวเข้าเรือนจำทันที ต่อมามีกระแสข่าวว่าเมฆรามารัศมีรามาสามีของดาราสาวหยาดทิพย์รัชปาลถูกโยงเอี่ยวคดีนี้เช่นกันโดยถูกพาดพิงว่าเป็นนอมินีรับโอนทรัพย์สินจากอภิรักษ์โกธิ CEO Forex-3D ล่าสุดทางด้านสาวหยาดได้เคลื่อนไหวชี้แจงไว้ผ่านอินสตาแกรมมีข้อความว่าจากข่าวต่างๆที่ออกมาหยาดขอความกรุณาอย่านำรูปลูกหรือเขียนถึงลูกของเราลงในข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงคดี Forex-3D และเขียนชี้นำเหมือนเรามีส่วนร่วมเพราะผลนั้นกระทบโดยตรงต่อครอบครัวและชี้แจงออกมาเป็นประเด็นดังนี้คอนโดนี้ซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนค่ะหยาดกับคุณเมฆไม่เคยรู้จักอภิรักษ์มาก่อนที่จะซื้อคอนโดนี้จนวันที่เขาถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวออกมาคอนโดนี้คุณเมฆซื้อแบบขายฝากผ่านนายหน้ามาก่อนที่อภิรักษ์จะถูกดำเนินคดีและเป็นข่าวซึ่งตอนนี้ทำสัญญาขายฝากสามีหยาดไม่รู้ว่าคอนโดที่ซื้อจะมีปัญหาพอเวลาผ่านไปก็เห็นจากข่าวว่าเจ้าของเก่าจะถูกดำเนินคดีและเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงและขอยืนยันว่าคุณเมฆไม่ได้เป็นนอมินีใดๆเลยขอมาชี้แจงตรงพื้นที่นี้นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand